สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับรายการ World Catch Up จับตากระแสโลกกับสำนักวิชาการระหว่างประเทศนะคะ วันนี้ที่เชียงใหม่ตื่นเช้ามานี่คือสภาพหมอกควันนี่สูงมากนะคะ <laughs> เราเข้าฤดูหมอกควันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เชียงใหม่จะเริ่มช้ากว่ากรุงเทพนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเราติดตามข่าวในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสภาพอากาศที่กรุงเทพเนี่ยเรียกได้ว่าเลวร้ายมากนะคะ เนื่องจากว่ามีฝุ่นควันพิษ PM 2.5 นะคะปกคลุมไปทั่วบริเวณกรุงเทพมหานคร แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยนะคะ ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราเจอกับปัญหาฝุ่นควันมลพิษ PM 2.5 เนี่ยมาเป็นระยะเวลายาวนานมากแล้วนะคะ เกิน 10 ปีแล้วล่ะ ตั้งแต่ที่จริงๆตั้งแต่ที่อาจารย์มาอยู่ที่นี่ก็คือมาอยู่ประมาณ 20 กว่าปีเนี่ยก็คือเจอหมอกควันมาตลอด
อืม
แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะไม่ทันรู้สึก เพราะว่ามันจะแค่แบบนิดเดียวแล้วก็หายไป
อืม
แต่ว่าพอหลังๆสัก 10 ปีหลังมาเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนเราอยู่ในเมืองในหมอก
อืม
คือแบบมองไปนี่คือไม่เห็นอะไรเลยดอยสุเทพ indicator อันนึงตัวชี้วัดอันนึงที่เราใช้ก็คือตื่นเช้ามาวันนี้เราเห็นดอยสุเทพหรือเปล่า
อืม
นะคะนี้ดอยสุเทพเราเริ่มหายไปแล้วนะคะนั้นวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะให้ catch up ทันกับปัญหาที่เรามีอยู่นะคะ เราก็เลยได้เชิญนะคะ รองศาสตราจารย์ดร.ภฤดีหงุยตระกูลนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาเซียน แล้วก็อาจารย์เนี่ยทำวิจัยในเรื่องของฝุ่นควันข้ามแดนนะคะ เราเรียกว่า haze pollution เนาะฝุ่นควันข้ามแดนในอาเซียนทำมาอย่างยาวนานเช่นเดียวกันนะคะ แอบไป search ดู paper งานของอาจารย์ก็ตั้งแต่ปี 2000 ต้นๆเลยไหมที่ทำวิจัยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่
ในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ภฤดีจะต้องเป็นคนที่สามารถเล่าให้เราฟังได้ในปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ PM 2.5 ได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะคำถามแรกเลย ปัญหาหมอกควัน PM 2.5 เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาจริงๆใช่ไหมมันหรือว่าเราคิดไปเอง
อันแรกเลยเนี่ยคือ ต้องแยกก่อนเนาะ มันเราพูดถึงหมอกควันแล้วเราก็ตอนหลังเนี่ยช่วงหลังเรามามีพูดถึง PM 2.5 กันเยอะ
ค่ะ
นะคะจริงๆเรื่องปัญหาหมอกควันเนี่ยเราเจอกันมาอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่าไอ้เรื่องไม่ว่าจะเป็นการเผาเรื่องการใช้รถอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมลพิษทางอากาศพูดรวมๆเนี่ยมันมีมานานแล้วแต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะด้วยการที่เมืองขยายตัวภาคการเกษตรขยายตัวนะ มันมีการสภาพการเปลี่ยนแปลงทาง ภูมิอากาศ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆที่เรารู้จักกันว่าโลกมันร้อนขึ้น
อืม
ช่วงหน้าแล้งเนี่ย น้ำหรือความชื้นในอากาศมันลดลงเพราะฉะนั้นเราก็จะเจอกับพวกปัญหาไฟป่าอย่างที่เราเห็นกัน
อืม
ภูเขาทั้งลูกดอยสุเทพอะไรเงี้ยเราจะเห็นเป็นไฟ
ค่ะ
ที่เห็นเราเห็นเนี่ยค่ะตามข่าว
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นไอ้ปัจจัยเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็ ช่วยกันส่งเสริม
อืม
นะคะทำให้ไอ้สภาพปัญหา มลพิษทางอากาศโดยรวมเนี่ยมันแย่ลง
โอเค
ค่ะ
เพราะนั้นมันไม่ได้มีแค่ PM 2.5 แต่ว่ามลพิษทางอากาศเนี่ยมันมีอย่างอื่นด้วยที่สูดเข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นพิษมันเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะใช่
เพียงแต่ว่าเราจะได้ยิน PM 2.5 บ่อยๆเพราะว่ามั่นอันตรายมากจะบอกว่ายังไงดีมันอันตรายมากเพราะว่ามันเล็กมาก
ใช มาก มันเล็กมากใช่
มันป้องกันยากใช่ไหมเขาบอกว่าเล็กขนาดเล็กกว่าเส้นผมเราอีก
ใช่ ใช่แล้วก็คือเวลามันเข้าไปเนี่ยเราสูดลมหายใจเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปในเนื้อเยื่อในปอด
อืม
<laughs> เข้าไปในกระแสเลือดอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
จริงๆแล้วเคยมีการศึกษาของคณะแพทย์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยค่ะบอกว่าตัว PM 2.5 เนี่ยด้วยความที่มันเล็กมากอะ
อืม
แม่ที่หายใจเข้าไปเนี่ยสามารถที่จะเอาไอ้ PM 2.5 เนี่ยผ่านตัวแม่ผ่านรกเข้าไปถึงทารกในครรภ์ได้ด้วยนะ
ค่ะ
เออมันอันตรายขนาดนั้น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเอากลับมาที่ประเด็นของอาจารย์ก็คือว่ามลพิษทางอากาศเนี่ย มันมีมากขึ้น
มันมีมากขึ้นใช่อันนี้แน่นอน
มันมีมากขึ้น เพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันมีจริงๆนะ <laughs> มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า
อ่า อันนี้อันนี้เล่าให้ฟังก็คือตัวเองเนี่ยก็มาจากกรุงเทพเหมือนกันเนาะเราก็จะชินกับอากาศในกรุงเทพอะเรารู้อยู่แล้วนะ
อ่า ค่ะ
ว่าเวลารถติดหรืออะไรเงี้ยสมัยเราเด็กๆเข้าไปกรุงเทพแล้วจะมีเวียนหัวมีอะไร
โอ้ ใช
ก็จะเป็นพวกก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์อะไรก็แล้วแต่
่ ท่อไอเสียรถยนต์
ใช่ทีนี้ตอนจะย้ายมาอยู่เชียงใหม่อะก็เขาบอกว่าโอ้เชียงใหม่อากาศดี
อ่า
สมัยนั้นแล้วก็อ่ะโอเคมาอยู่เชียงใหม่
ค่ะ
เฮ้ยอยู่ๆไปมันไม่ใช่
อ่า
<laughs> เพราะช่วงมีนาเมษาเนี่ยจากดอยสุเทพที่เราเคยเห็นเนี่ย
อืม
ภูเขาหายไป
อ่า
ทั้งที่บ้านเนี่ยอยู่
อยู่ตีนดอยนะตีนดอย
เชิงดอยอยู่ตีนดอยใช่ภูเขาหายไปก็เลยไปถามคนที่อยู่ใกล้ๆบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าถามเขาบอกว่าเมื่อก่อนเป็นแบบนี้ไหม
อืม
คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้เออมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนี้ที่ว่าภูเขาทั้งลูกหายไป
ค่ะ
แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าช่วงมีนาเนี่ยบางทียังเขาก็ใส่เสื้อกันหนาวกันอยู่
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คือร้อนมาก
ร้อนมากจริง
ใช่ค่ะ
ฤดูหนาวมีเดือนเดียวเท่านั้น
ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เห็นนะว่ามันก็เปลี่ยนแปลงค่อนข้างจะชัดเจน
ค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วปัญหามลพิษทางอากาศเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มีความสำคัญมากเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อ
อืม
แน่นอนละสุขภาพสองก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะเพราะว่าอย่างเชียงใหม่เองเนี่ยเราพึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยว
อ่าใช่
แล้วในฤดูที่มีมลพิษทางอากาศมากๆโดยเฉพาะช่วงที่มี PM 2.5 มากๆเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวมันน้อยลง
ลดลง
ลดลงนะคะ
ค่ะ
ปัญหานี้เนี่ยมัน มีมานานแล้วหรือยังคะถ้าสมมติว่าจากที่อาจารย์ได้ดูได้ศึกษามาเนี่ย
ได้ดูเนาะ เออจริงๆในภาคเหนือของประเทศไทยเนี่ยถ้าเอาพูดว่าเล่าว่าเป็นประเด็นละกัน มันเพิ่งมาเป็นประเด็นจริงๆเนี่ยสักประมาณสักปีช่วงกลางทศวรรษที่2000ประมาณสัก2005 2007อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็เริ่มมีการพูดถึงมากขึ้นแต่ว่าถ้าพูดถึงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันมีมาก่อนหน้านั้น
อืม
ค่อนข้างจะนานแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันมีไม่ถี่
อ๋อค่ะ
ช่วงแรกเนี่ยที่เขาบันทึกไว้ <coughs> ในเอกสารเนี่ยก็ที่ชัวร์มากก็คือที่อินโดนีเซียไฟป่าช่วงปี 1982ถึง83 The Great Fire of Borneo ค่ะก็นั้นก็คือไหม้มหาศาลมาก
อืม ค่ะ
นะคะ ทีนี้มันก็เริ่มมาช่วงปลาย 80 มาช่วง 90 นะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอมาปีที่หนักๆเลยคือช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งปี 97 98
อืม อืม
ช่วงนั้นก็คือไฟป่านะที่สุมาตรากับเกาะกาลิมันตันของอินโดนีเซียเนี่ย
ค่ะ
ก็คือไหม้ลามเนาะอันเนี้ยคือหมอกควันเนี่ยกระจายไปถึงออสเตรเลียนะคะ
อืม
แล้วก็สิงคโปร์เนี่ยบินไม่ได้
อืม
ต้อง cancel flight แล้วก็มีอุบัติเหตุเรือชนกันอะไรอย่างนี้
หมายความว่าคือหมอกควันที่มันเกิดจากการเผาของไฟป่า มันลอยมาคือมันลอยข้ามประเทศมาเลย
ใช่ใช่
โอ้โหจนกระทั่งบินไม่ได้นี่คือแปลว่าวิสัยทัศน์คือมองไม่เห็นเลย
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งเรดาร์เครื่องบินก็คือขึ้นไม่ได้
อันนี้คือเรดาร์ยังไงไม่ทราบแต่ว่าคือมันไม่ปลอดภัย
อ๋อ
คือวิสัยทัศน์เท่าที่ตอนนั้นเท่าที่ไปอ่านเอกสารนะ
ค่ะ
บางจุดเนี่ยมีแค่แบบ50เมตร
เครื่องบินน่าจะบินไม่ได้อะค่ะถ้าแบบมองเห็นได้แค่ 50 เมตร
อ่าวิสัยทัศน์50 เมตรใช่ก็คือแย่ในที่ที่มันโดนหนักมากทีนี้ที่อาจารย์พูดอาจารย์เรียกว่าไฟป่า
อ่า อ่า
ไฟป่า forest fires จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นไฟป่าอย่างเดียว
อ๋อ
ค่ะมันเป็นการเผาในพื้นที่การเกษตรซึ่งเขาจะเรียกว่า land and forest fires
อ๋อโอเค
อ่าใช่ค่ะ
ทำไมต้องเผาในพื้นที่การเกษตรอะ
พื้นที่การเกษตรเพราะว่า มันเป็นอย่างนี้ค่ะอย่าเอาอย่างในประเทศอินโดนีเซียเนาะอย่างในประเทศอินโดนีเซียช่วงนั้นเนี่ยมันก็มีการ
อืม
เปลี่ยนพื้นที่เพื่อที่จะไปทำสวนปาล์ม
อืม
เพราะฉะนั้นพื้นที่เวลาที่เขาเปลี่ยนไปทำสวนปาล์มเนี่ยก็คือเขาจะต้องเคลียร์ที่ดิน เนาะกำจัดพวกเศษวัชพืชพวก เชื้อโรคต่างๆโดยการเผา
ค่ะ
นะคะแล้วก็ที่อินโดนีเซียที่มันเป็นปัญหามากเพราะว่าพื้นที่ที่เขาทำเนี่ยมันเป็นป่าพรุ ป่าพรุเนี่ยคือเป็นเขาจะมี มีพวกซากพืชซากสัตว์ซึ่งมันทับถมกันอยู่เนี่ยบางทีเนี่ย30
อืม
เมตรลงไปใต้พื้นดิน
อ๋อ
แล้วก็มันมีความชื้นสูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดไฟไหม้เนี่ยควันมันก็เลยออกมาเยอะมาก
อ๋อ
แล้วมันก็ดับยากมากเพราะว่ามันไหม้อยู่ใต้ดิน
อา อา
คุณไม่ใช่ว่าเราไปฉีดน้ำบนดินแล้วมันจะดับ
ๆแล้วมันจะหายอา
ใช่เพราะมันไหม้
มันก็คือมันก็คุกรุ่นอยู่ข้างใน
อยู่ข้างใต้ดินใช่เขาบอกว่าดับยากมากเพราะว่าเวลาไปเหยียบอย่างเงี้ย แล้วบนพื้นเนี่ยก็คือพื้นมันจะร้อน
ค่ะ
ซึ่งมันจะต่างกับไฟป่าที่เราเห็นในแถบดอยสุเทพซึ่งมันไหม้อยู่บนเป็นภูเขาเงี้ยค่ะคือถ้าเขาทั้งลูก
อืม มันไหม้ข้างบน
ใช่มันไหม้ข้างบนแล้วเราเห็นมันเหมือนภูเขาไฟหรืออะไรสักอย่าง
ค่ะ
แต่ที่นู่นอ่ะเขาไหม้อยู่ใต้ดิน อ่าใช่ทีนี้พออุตสาหกรรมน้ำมันปลาน้ำมันปาล์มเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
อ๋อ
<laughs> แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเนาะคือพอหลายๆประเทศประเทศที่พัฒนาแล้วเขาบอกว่าอยากลดการใช้ฟอสซิล
ค่ะ อืม
นะเขาก็จะไม่เอาไอ้น้ำมันที่เราใช้กันตามปั๊ม
ที่ขุดเจาะอันเนี้ยนะ
ขุดเจาะใช่ทีนี้เขามาหาพลังงานทดแทน
อา ค่ะ
อันนึงเขาไปเอาพวกไบโอดีเซล <laughs> ซึ่ง
อาใช่มีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นนโยบายเลยสนับสนุนให้ปลูกปาล์มน้ำมัน
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่แล้วปรากฏว่ากลายเป็นว่าไอกระบวนการปลูกเนี่ยมันก็มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนออกมาจากไอ้ที่มัน
อืมเผา
ใช่ค่ะทับถมกันอยู่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งตอนหลังเนี่ยก็มีคนเข้ามาต่อต้านการใช้น้ำมันปาล์มแต่ว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคือ
อืม
น้ำมันปาล์มเนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นทรัพยากรหรือว่าเป็นของที่เรามาใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆเยอะมากถ้าไปดูตามฉลากขนมเนี่ยค่ะ
อืม
เออหลายๆอันน่ะจะต้องมีส่วนผสมของน้ำปาล์ม่
อาใช
ลิปสติกสบู่ที่เราใช้โลชั่นที่เราทา
อา อา
เครื่องสำอางสารพัดสิ่งอันคือน้ำมันปาล์ม
ออร์แกนิก
ก็ปาล์มน้ำมันปาล์มออร์แกนิกก็ได้
ปาล์มออร์แกนิก
<laughs> เออ
ผลิตจากพืช
อ่าใช่
ใช่ไหมเป็นอะไรที่ผลิตจากพืชฟังแล้วดูดีแต่ว่าจริงๆแล้วในกระบวนการการผลิตมันก็มีการทำลายทรัพยากรธรรมชาติอยู่แล้วมันก็ก่อให้เกิดปัญหา
ใช่ค่ะ อ่า ใช่
อันนี้ด้วยว้าว
ค่ะ
แล้ว จากอินโดนีเซียเนี่ยที่มันข้ามมาสิงคโปร์รวมถึงข้ามไปยังออสเตรเลียด้วยเนี่ยมันก็ทำให้เราเห็นว่าปัญหา มลพิษทางอากาศเนี่ยมันลอยข้ามแดนได้เนาะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าทางเหนือของอาเซียนอย่างประเทศไทยเมียนมาลาวกับอินโดนีเซีย มาเลเซียสิงคโปร์ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นคนละอันกันหรือเปล่าคะ
อ่า
มันเกี่ยวข้องกันไหมเออหรือว่าปัญหาเนี้ยมันกลายมาเป็นปัญหาในระดับอาเซียนได้ยังไง
ก็จริงๆมันก็เริ่มจากตรงจุดนั้นนะคะประมาณ ช่วงทศวรรษที่90
ค่ะ
มันก็เริ่มเป็นประเด็นของอาเซียนเพราะว่าอินโดนีเซียกับมาเลเซียเองเขาก็เริ่มจะไม่ไหวเนาะก็เกิดความพยายามในการเจรจาอย่างช่วงปี97 98เนี่ย คือหมอกควันมันเยอะมากอะ
ค่ะ
แล้วคือประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียเองสิงคโปร์เองเขาก็ไม่เห็นว่ารัฐบาลอินโดนีเซียเขาทำอะไรได้เนาะ
อืม
ถึงแม้กระทั่งว่าส่งเรือ นะคะและพร้อมกับ
ค่ะ
อุปกรณ์และกำลังคนไปชื่อเรียกว่า
อืม
Bomba Troop เนี่ยจะให้ไปช่วยดับไฟ ที่อินโดนีเซียก็ส่งขึ้นเรือไป
อ่า ค่ะ
นะคะเสร็จปรากฏว่าอินโดนีเซียไม่ให้ขึ้นฝั่ง
เอ้า
ใช่ มันก็ไปจอดแหมะอยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่ที่เกาะสุมาตราขึ้นฝั่งไม่ได้
ค่ะ
ใช้เวลาเป็นเดือนน่ะ ก็พยายามหาช่องทางในการเจรจา
อืม
ก็สุดท้ายก็อ่ะโอเคนะ
อืม
มันก็ผ่านไปช่วงนั้น ทีนี้เขาก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ มันต้องพยายามหาวิธีการช่องทางหรือว่ากลไกอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วว่าจัดการปัญหาไม่ได้อ่ะมีคนอยากให้ความช่วยเหลือจะรับความช่วยเหลือไหมอะไรอย่างนี้
ค่ะ
มันก็เกิดการสร้างไอ้ตัวสนธิสัญญาหมอกควันข้ามแดนขึ้นมาไอ้ตัวASEAN Transboundary Haze Pollution Agreement
อืม
ค่ะ
ค่ะก็เข้าใจได้นะว่าอยู่ดีๆประเทศอื่นส่งเรือมา <laughs> ส่งทหารมาแล้วจะขอมาขึ้นบกประเทศตัวเองถึงแม้ว่าจะบอกว่ามาช่วยดับไฟแต่มันก็
อ่า นะ
อีหลักอีเหลื่ออยู่นะเออมันเป็นประเด็นที่
sensitive ใช่มันเป็นประเด็นที่อ่อนไหว
อ่อนไหวใช่ค่ะโอเคเพราะฉะนั้นอาเซียนก็มีความพยายาม
อ่า
ในการแก้ปัญหามีการเจรจากัน
ใช
ออกเป็นส่นธิสัญญาเป็นความตกลงระหว่างประเทศในอาเซียน่
ใช
ชื่ออะไรนะคะขออีกที
ค่ะ อ่า ASEAN Transboundary Haze Pollution Agreement
อาเซียน Transboundary Haze Pollution Agreement แล้วเป็นยังไงบ้างพอมีเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมา
อ่ามีอันนี้ขึ้นมาก็คือมันก็เกิดกลไกต้องบอกว่าอันเนี้ยนะคะ เป็น สนธิสัญญานะที่มีความผูกมัดทางกฎหมายฉบับแรกเลย
อ่า
นะคะของอาเซียนเนาะมันก็พูดได้ว่ามันก็เป็นความก้าวหน้าแม้หลายคนอาจจะบอกว่ามันช่วยอะไรไม่ได้เท่าไหร่เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนะมันก็เป็นของอาเซียนเราก็รู้กันว่าของอาเซียนเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่ามันไม่ได้ว่า
ค่ะ อืม อ่า
โอเคแหละมันเหมือนจะบังคับแต่ว่ามันก็ไม่ได้บังคับขนาดนั้น
ค่ะ อืม
มันไม่มีกลไกการตรวจสอบ
อ่า
นะคะถ้าเกิดว่าไม่กระทำตามแล้วเกิดอะไรขึ้น
โอเค
แล้วก็พอลงนามไปปี 2002ใช่ไหมคะปี 2004อ่ะก็เริ่มเข้ามานะ effective นะมีผลตามกฎหมาย
อ่า ปี2004
อ่าใช่รอไป10 ปี กว่าอินโดนีเซียจะให้สัตยาบัน
ให้ โอ้โห
<laughs> ค่ะ
ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าสนธิสัญญาระหว่างประเทศเนี่ยมันจะมีผลบังคับใช้ได้ก็ต่อเมื่อรัฐสมาชิกที่เข้าเป็นสมาชิกเนี่ยค่ะได้ไม่ใช่แค่ลงนามนะแต่ว่าต้องให้สัตยาบันด้วย
ใช่ ใช่
คำว่าให้สัตยาบันก็คือรัฐสมาชิกนั้นๆน่ะให้การยอมรับสนธิสัญญาระหว่างประเทศอันนั้นว่ามีสถานะเป็นกฎหมาย
อืม ใช่ค่ะ
ว่ามีสถานะเป็นกฎหมายและเมื่อเป็นกฎหมายก็คือต้องทำตาม
ใช่ซึ่งมันก็ต้องผ่านกระบวนการในรัฐสภา
อ่า
นะคะ
ค่ะ
มี discussion กันในรัฐสภามีการโหวตมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ซึ่งนั่นหมายความว่าเมื่อมันสามารถบังคับใช้ได้แปลว่ารัฐสมาชิกเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องทำตามข้อบัญญัติ
ใช
ในตัวสน่ธิสัญญาเพราะฉะนั้นมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงแก้ไขภายในประเทศ
อ่า
ตามหลักการเนาะตามหลักการ
ใช่
ถ้าเราเข้าเป็นภาคีของสนธิสัญญาอะไรปุ๊บเรามีหน้าที่ต้องปฏิบัติตาม
ใช่ค่ะ
นั่นแปลว่ามันจะต้องมีขั้นตอนกระบวนการต่างๆมากมายซึ่งเป้าหมายมันยิ่งใหญ่มากใช่ไหมคะในการแก้ไขปัญหา
อืม อืม
haze pollution
ใช่ค่ะ
คือมลพิษทางอากาศอันเนี้ยเนาะข้ามแดนแต่ว่า ทุกประเทศเข้าเป็นสมาชิกไหมคะ
ตอนนี้ค่ะครบทุกประเทศแล้ว
โอเคทุกประเทศในอาเซียน10ประเทศครบละแล้วมีกลไกไหมในการ
อ่า
ตรวจสอบและบังคับใช้
จริงๆมันก็มีอ่ะก็คือว่าแต่ละประเทศอย่างเงี้ยก็คือกลไกอาเซียนเนาะก็คือself
อ่า
reporting
อืม
ก็เขียนมาว่าแต่ละประเทศไปทำอะไรบ้าง
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็คือจะออกนโยบายออกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ ในการควบคุมจัดการกับปัญหาป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่เนาะก็คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายภายในประเทศแต่ละประเทศเนี่ย
ค่ะ อืม
มันเป็นปัญหา
ค่ะ
แทบทุกประเทศอะเราจะเจอปัญหาคอร์รัปชัน
อืม
เนาะปัญหาเรื่องการแบบ บุกรุกพื้นที่ป่าปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าการลักลอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมีอยู่แล้วพอถึงเวลาจริงๆเนี่ย
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่ามันจับไม่ค่อยได้อะ
อืม
เออคือคนถ้ามันจะเผานะคือเอาคิดง่ายๆอาจารย์คือเอาน้ำมันไปลาดลาดเอาไฟจุดแล้วก็หายไปแต่โอเคแหละคนที่เป็นเจ้าของที่ตามหลักการแล้วว่าคุณน่ะมีหน้าที่ในการดูแลใช่
อืม ค่ะ อ่า มีหน้าที่ต้อง ดูแล
แต่ว่าบางทีมันก็ลำบากพูดลำบากเออแล้วอย่างไฟไหม้ที่เกิดใน <laughs> เขตอุทยานป่าสงวนอะไรอย่างนี้อีกมันก็เป็นประเด็น
อ่า ใช่
อืม
บางทีมันมีทั้งไฟตามธรรมชาติเนาะต้องบอกก่อนว่าการเกิดไฟป่าหรือการเกิดไฟไหม้อะไรพวกเนี้ยเนื่องจากอากาศแห้งเนี่ยมันเป็นเรื่องตามธรรมชาติมันเกิดขึ้นได้แล้วก็
ใช่ค่ะ
นักวิชาการบางคนก็บอกว่ามันจำเป็นที่ต้องเกิดด้วยเพราะว่ามันคือการย่อยสลาย
ใช่
ของสิ่งที่มันทับถมอยู่หน้าดินเป็นกลไกตามธรรมชาติแต่ปัจจุบันเนี้ยที่มันกลายเป็นปัญหาเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่กลไกตามธรรมชาติมันกับการมีการเผา
อ่า
ที่เป็นเผาในพื้นที่เกษตรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ด้วยแล้วก็บางทีการเผาป่าด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ละ
อ่า
ในการเผาป่าก็มีเหมือนกัน
ใช่
แต่ เพราะฉะนั้นในแต่ละประเทศก็ควบคุมกันไม่ค่อยจะได้อยู่แล้วนั้นกลไกอาเซียนที่ไม่ได้มีอำนาจในการบังคับ
อ่า อืม
ใช่ไหมเพราะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่า self report ก็คือว่า สมาชิกก็เขียนรายงานมาเหมือนส่งคุณครูว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้าง่
อืมใช
ก็เขียนไปแต่ว่า
ค่ะ
อาเซียนก็ได้แค่คอมเมนต์กลับมาหรือว่ายังไงคะหรือว่ารับรายงานแล้วก็จบ
แล้วก็มีอาจจะมีการพูดคุยกันนะคะแต่ว่าอาเซียนก็แน่นอนอยู่แล้วว่าโดยปกติแล้ววิธีการทูตของอาเซียนก็คือจะไม่ชี้หน้าว่ากัน
อืม อ่า
ถามว่ามันไม่เกิดไหมมันก็มีมันก็เกิด
มันก็มีบ้าง
การใช้ถ้อยคำรุนแรงอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่ารัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยพอกลับไปประเทศของตัวเองมันก็มีปัญหาอีกแหละเพราะว่ามันมีหลายหน่วยงานเนาะหลายกระทรวงที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ อืม
กระทรวงทรัพยากรสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยอย่างเงี้ยมีเรื่องของตำรวจเข้ามากระทรวงสาธารณสุขเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ แล้วมันเป็นฤดูกาลด้วยเนาะพอหมดฤดูก็เหมือนจะลืมๆไป
ใช่ ลืมๆกันไป
อ่าเพราะฉะนั้นเราสรุปได้ไหมว่ากลไกการแก้ปัญหาของอาเซียนไม่ค่อย work เท่าไหร่
พูดอย่างนั้นก็ได้ว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ว่าจะบอกว่าจริงๆ
ค่ะ
จริงๆ อย่างเวลาเรามองเราจะชอบนึกว่าในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างในยุโรปหรืออเมริกาเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะ work กว่าถูกไหม
อ่า
แต่ถ้าเข้าไปดูจริงๆอย่างในยุโรปเองเนี่ยมีการละเมิดเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่สูงมากนะ
อ้าวเหรอ
ใช่
ทั้งที่เป็นคนที่ตั้งเกณฑ์กับคนอื่นเยอะมากเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าคือเราก็ต้องดูด้วยว่าคือ
อ๋อ
standard ที่เขาเซตไว้มันสูง
ใช่
แล้วมันก็มีการไม่ปฏิบัติตาม
อืม
แล้วพอมันมีการไม่ปฏิบัติตามเขามีช่องทางในการให้ร้องเรียน
อ่า
ทีนี้ให้ร้องเรียนมันก็จะมีกระบวนการแล้วเขาก็จะมีศาล
ค่ะ
ที่เข้ามาตัดสินก็คือศาลยุโรปนะคะ
อ่า
European Court of Justice ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีโอเคแหละถ้าเกิดว่าตัดสินว่าผิดจริงอาจจะต้องมีการจ่ายค่าปรับ
อืม
ที่ของในอาเซียนเราเนี่ยไม่มีตรงนี้เลย
อ๋อ
<laughs> เวลาที่จะโวยวายแล้วก็จะโวยวายกันแบบ
ค่ะ
ลงหนังสือพิมพ์ช่วงนี้หมอกควันมาแล้วทำให้เกิดผลกระทบหรือระหว่างรัฐบาลเองเขาจะคุยกัน
อ่า ค่ะ อืม
ค่ะแต่ว่ากลไกเหมือนที่เรามีในอย่างในสหภาพยุโรปเนี่ยมันคือมันไม่มี
อืม
อ่า
ค่ะนั้นเราก็ขาดกลไกในการบังคับใช้เนาะกลไกในการติดตามกลไกในการบังคับใช้
อืม บังคับใช้ใช
แล้วก็กลไกทางตุลาการในการที่จะร้องเรียน
่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอ่ะถ้าอย่างนั้น เราทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้
ทำ
เราในฐานะที่เป็นประเทศสมาชิกอาเซียนและเราในฐานะอาเซียนในองค์กรอย่างเงี้ยเราทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศข้ามแดน
อ่า อันนี้นะคะจริงๆเราก็พยายามกันมากนะแต่ว่า ในฐานะสำหรับคนปกติแล้วกันคนธรรมดาอย่างเรานะคะที่ทำได้ก็คือหนึ่งเลย เราช่วยกันสนับสนุนเนาะพรบอากาศสะอาดอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็ในพรบใหม่เนี้ยถ้าจะให้ดีก็ควรจะมีเรื่องของการกล่าวถึงนะคะเรื่องของประเด็นหมอกควันข้ามแดนด้วย
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างให้ฟังอย่างประเทศสิงคโปร์เนี่ย ปี 2014 เขาก็ออกกฎหมายนะออกมาเลยว่าเป็น Transboundary Haze Pollution Act เป็นกฎหมายซึ่งจะเอาผิดกับ
อืม
หน่วยงานใดๆก็แล้วแต่
อืม
นะคะหรือว่าบุคคลใดก็แล้วแต่ที่มีส่วนทำให้เกิดหมอกควันซึ่งมากระทบกับสิงคโปร์
อืม
ไม่ว่า องค์กรนั้นจะอยู่ในสิงคโปร์หรือไม่ก็ตาม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่จะเป็นแรงกดดัน
ค่ะ
ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงความพยายามในการที่จะป้องกันปัญหาไฟนะคะ
อืม
ว่าไม่ให้มัน ไหม้ซะจนส่งผลกระทบข้ามแดน
ค่ะ
แต่ว่าอันนั้นอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะเพราะว่าเวลาที่
อืม
เราไปจะไปเอาผิดกับใครที่ทำผิดอยู่นอกประเทศเราเนี่ย
ค่ะ
มันยากมันจะต้องมีแผนที่มีไปตรวจสอบว่า
ใช่ อา
ทำจริงไหมมันจะต้องผ่านกระบวนการหลายอย่างนะคะอันนี้อันหนึ่งแต่ว่าถามว่าควรมีไหมควรจะมีเพราะถ้าประเทศทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยมีคล้ายๆกัน
ค่ะ อืม
อันนี้อาจจะเป็นสะพานให้อีกหน่อยเนี่ย
อืม
เราสามารถดำเนินกระบวนการตามกฎหมายได้เพราะกฎหมายเราเริ่มมีกฎหมายคล้ายๆกันไม่ขัดกันนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในฐานะของผู้บริโภค
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสในเรื่องของการไปตรวจสอบว่าที่มาของอาหารผลิตภัณฑ์ที่เราบริโภคกันเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันมีแหล่งที่มามาจากไหนบ้าง
ค่ะ อือฮึ
ใช้ไฟเผาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะที่คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยสามารถช่วยได้
อือฮึ ค่ะ
คือแล้วเราก็ถ้าเราช่วยกันทุกคนเนี่ยคิดว่าปัญหาในอนาคตมันก็คือน่าจะดีขึ้น
อืม
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าคือเราในอาเซียนเราไม่มีกลไกในการบังคับในระดับระหว่างประเทศ
อืม
แต่ว่าการออกกฎหมายภายในประเทศเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้แล้วในประเทศเรามีกลไกทางด้านกฎหมายกลไกทางด้านศาลเราสามารถที่จะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความดำเนินการตามกฎหมายขึ้นศาลหาบทลงโทษอะไรไป
อ่า อืม
ซึ่งมันน่าจะ work แล้วก็ตัวกฎหมายเองก็เปิดโอกาสให้ดำเนินคดีกับการกระทำความผิดที่เกิดภายนอกแต่ส่งผลภายใน
ค่ะ อ่าใช
อันนี้ทำได้
่
อันนี้ทำได้เพราะนั้นถ้าทุกประเทศมีเหมือนกัน มันก็จะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเป็น
เป็นสะพานเล็กๆ
ในการเชื่อมโยงรวมถึงเป็น leverage ด้วยเป็น ขู่นิดนึงด้วยว่าอ่ะฉันจัดการกับเธอได้นะแต่ว่าเราไม่อยากทำเลยเรามาคุยกันเถอะ
อ่าใช่ ใช่ค่ะ อ่า อ่า
ใช่ไหมแล้วก็มีเท่าที่ทราบก็คือมีแนวทางความร่วมมือในแง่ของการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะมีค่ะมีด้วย
ใช่ไหม ในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เพื่อที่จะลดการเผาหรือว่าให้หาแนวทางในการจัดการแนวทางอื่นที่มันไม่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ
ค่ะ ใช่
นั้น
อีกอันนึงนะที่สำคัญมากๆนั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาแหละ
อืม
เพราะว่าอย่างที่เผาเนี่ยบางทีเราก็จะได้ยินเนาะว่า
ค่ะ
เผาเอาเห็ดหอบอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งมันก็เกี่ยวข้อง
ซึ่งไม่จริงนะคะ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เผาเอาเห็ดถอบและผักหวานนะคะ
เออเผาเห็ดหอบผักหวานอะไรอย่างเงี้ย
มันมีอะไรเยอะกว่านั้นเยอะเลย
เออแต่ถามว่าในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยมีนะอย่างในเขมรใช่ไม่เขาเผาล่าสัตว์ไง
จริงเหรอ อ่า
เวลาเพราะว่าเวลาเขาจะล่าสัตว์เขาก็ไปจุดไฟเผาให้สัตว์มันวิ่งออกมาไม่งั้นเขาสัตว์เขาจะหลบอยู่ข้างใน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีแต่ละประเทศเนี่ยต้องบอกว่าคือเราเจอปัญหาเดียวกันแต่เขาบอกว่ามันเป็นปัญหาหมอกควันเนี่ยมันเป็นยอดภูเขาน้ำแข็ง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วปัญหาที่อยู่ข้างล่างนี่มันเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
ค่ะเราก็ต้องไปค่อยๆไล่ตามทีละจุดแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเรา สร้าง แหมเหมือนจะฮิตเนาะพวกนี้เดี๋ยวนี้เขาพูดกันการพัฒนาที่ยั่งยืนแต่อันนี้ก็คือมันก็คือเป็นภาพรวมนะคะที่โอเคแหละอาจจะต้องทำทุกอย่าง
อืม ค่ะ
หลายๆอย่างไปในเวลาเดียวกัน
คือการตระหนักรู้เป็นเรื่องสำคัญนะอย่างน้อยที่สุดคือเราตระหนักรู้ได้ว่ามันมีปัญหา ที่มันเป็นปัญหาจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่มันรุนแรงถึงชีวิตนะ
อืม
ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบเหมือนรถชนที่ชนวันนี้เจ็บวันนี้มันสะสม
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วเราไม่รู้เลยว่าร่างกายเราอ่ะ จะทนกับมันไปได้อีกนานเท่าไหร่ แล้วก็มันก็จะตามมาด้วยค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรักษาพยาบาลใดๆ
อืม
ใช่ไหมคะการป้องกันเองก็ราคาแพงมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในระดับ ระหว่างประเทศเราก็พยายามที่จะให้มีกลไกต่างๆทั้งในจริงๆแล้วมันมีทั้งระดับโลกอะแล้วก็ในระดับอาเซียนเองก็มีกลไกเหล่านี้เหมือนกันในระดับประเทศก็มีกลไกเหล่านี้เหมือนกันในระดับจังหวัดในระดับชุมชนเราก็ได้พยายามมาอย่างมากแล้วก็อย่างต่อเนื่องด้วยในการที่จะแก้ไขปัญหาแต่ว่าที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยก็คืออยากจะไฮไลท์ให้เห็นว่าปัญหามลพิษทางอากาศโดยเฉพาะอย่างยิ่ง PM 2.5 เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่แคบๆแล้วส่งผลแคบๆแต่จริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่เกิดในต้นตอมันอาจจะเกิดในพื้นที่หนึ่งแต่มันส่งผลกระทบออกไปได้ไกลมากเพราะเราไม่ได้มีกำแพงกั้นที่จะไม่ให้มลพิษทางอากาศมันเดินทางไปได้นั้นมันเป็นปัญหาข้ามแดนเราก็ต้องแสวงหาแนวทางในการแก้ปัญหาข้ามแดน
ค่ะ อืม
ควบคู่ไปกับการจัดการกับปัญหาที่ต้นตอของปัญหาด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เราก็ได้แต่หวังว่า มันจะดีขึ้นนะคะ อย่างน้อยที่สุดในห้วงเวลาที่ผ่านมาที่เห็นว่าปัญหามันเลวร้ายมากขึ้น แต่เราก็เห็นเหมือนกันว่าก็มีความพยายาม
ใช่
ในการที่จะทำความเข้าใจ แล้วก็แก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง แต่ว่ามันไม่ได้แก้กันง่ายๆ แล้วก็ มันมักจะถูกลืมอะเมื่อฝนมา
อืม
เมื่อฝนมาเราก็จะลืมมันไป เราก็จะไปแก้ปัญหาน้ำท่วมแทน
อ่า
ซึ่งจริงๆเราไม่ได้ ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวข้องกันไปหมดนะคะ
เกี่ยวข้องกัน
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ภฤดีมากนะคะ ที่มาคุยกับเรานะคะ ในประเด็นเรื่องของปัญหามลพิษทางอากาศข้ามแดน แล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหาของอาเซียนนะคะ ในครั้งต่อไปนะคะ อาจจะได้รบกวนอาจารย์ภฤดีอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้ามีใครสนใจนะคะ อยากที่จะให้เราพูดในประเด็นอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ หรือว่าจะไปคอมเมนต์ในFacebook Page นะคะของ School of International Affairs นะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้ หรือว่าตอนนี้เรามีช่องทาง IG ด้วยนะคะ ia.cmu ค่ะ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ